สวัสดีนะคะ วันนี้พี่พลอยทานขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดต้มด้วยนะคะ ทานด้วยกันเด้อนี่ครับฝนตกค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายฝนตกให้ดู แต่ตกไม่แรงดอก เมื่อกี้พี่พลอยออกไปข้างนอกนะคะ รีบเข้ามาโอ้ยฝนมันตก ตกไม่แรงนะคะ ตกไม่แรงแต่ว่าเสียงฝนนะคะ รีบเข้ามานะคะ รีบใหญ่เลยนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศข้างนอกนะคะ บรรยากาศฝนตกค่ะ แต่ตกไม่แรงหรอกแต่มันร้อน ก็ดีเหมือนกันนะคะตะกี้พี่พลอยออกไปข้างนอกตะกี้นี้ออกไปซื้อกับข้าวนั่นแหละ อุ้ยแข่งฝนไปเลยตะกี้ นี่นะคะ บรรยากาศบรรยากาศ ลงเม็ดค่ะลงเม็ด แต่ตกไม่แรงนะคะ แต่ว่าฝนแบบนี้แหละตกนาน เราก็ออกไปซื้อกับข้าวตะกี้นี้นะคะ ได้แกงเขียวหวานมาขนมจีนแกงเขียวหวาน นี่กับข้าวกับข้าวพี่พลอย จะหายแล้วน่ะ ตกไม่แรง แต่ตะกี้น่ากลัวมากเลยมืดตึ๊บเลยพี่พลอยรีบไปซื้อกับข้าว <laughs> น่าทานมากเลย เอฟ ซี เดี๋ยวทานด้วยกันเด้อนะคะ ทานด้วยกัน ก็อย่างนี้แหละนะคะ อาชีพยูทูบเบอร์ <laughs> อาชีพคลิปนะคะทำคลิปนะคะ นะคะ เราก็อย่างนี้แหละ เราก็ต้องมาทำกันอย่างนี้แหละนะคะ จะทำอะไรจะกินอะไรจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ถ่ายให้กันดูนะคะ ว่าวันนี้กินอันนี้ วันนี้กินอันนี้นะคะ จะอยู่แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะ เอฟ ซี